รางปลั๊กไฟ blu รางปลั๊กไฟคุณภาพที่มีให้เลือกหลากหลายรูปแบบนะครับ ทั้ง สาม ช่อง สี่ ช่อง ห้า ช่อง หก ช่องแถวเดียวหรือหกช่อง สอง แถวก็มี และมีความยาวให้เลือกตั้งแต่ สอง เมตร สาม เมตร ห้า เมตร จนถึง สิบ เมตร สามารถรองรับกำลังไฟได้ถึง สองพันสองร้อย วัตต์ และรองรับกระแสไฟได้อยู่ที่ สิบ แอมป์ เต้ารับนะครับทำจากทองเหลืองแท้นะครับ มีม่านนิรภัยสีเขียวที่บริเวณเต้ารับ เพื่อป้องกันการเอานิ้วแหย่หรือสิ่งแปลกปลอมรั่วใส่เข้าไปภายในเต้ารับ ภายในนะครับมีการติดตั้งอุปกรณ์ circuit breaker ตัดกระแสไฟเมื่อไฟฟ้าเกิดการ overload รางปลั๊กไฟนะครับทุกรุ่นของ blu ได้รับมาตรฐานรองรับรางปลั๊กไฟนะครับ มอก สองสี่สามสอง สองห้าห้า และมีสายไฟลักษณะกลมหนาที่ได้มาตรฐาน IEC หกศูนย์สองสองเจ็ด โดยหัวปลั๊กนะครับเป็นแบบหัวกลม สาม ขา พร้อมฉนวนหุ้ม สอง ขานะครับและมั่นใจสุดๆนะครับกับความปลอดภัยนะครับที่เกิดขึ้นกับวัสดุ ABS บวก PC ที่ทำให้การใช้งานของคุณนั้นไม่เกิดการไฟลุกลามขึ้นอย่างแน่นอน นึก